สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการครอบจักรวาลกับดิฉันปันภักษิชารายรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ สัปดาห์นี้ปันพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตำบลห้วยกรดอำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทค่ะ นอกจากที่นี่นะคะจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วรวมถึงวัดวาอารามต่างๆ ยังเน้นถึงความสำคัญต่อการพัฒนาชุมชนและสังคมค่ะ รวมถึงนะคะเขาได้นำสิ่งที่ชุมชนมีอยู่นำมาต่อยอดค่ะ นั่นก็คือต้นตาลนั่นเองค่ะ และที่นี่นะคะเขาก็ได้ทำผลิตน้ำตาลโตนดขึ้นอย่างจริงจังค่ะ และช่วงหน้าค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทจะมาพูดถึงวิธีการทำน้ำตาลโตนดรวมถึงนะคะจุดเริ่มต้นในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ที่ตำบลห้วยกรด คุณผู้ชมต้องติดตามกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ไส้กรอกตราบีลัคกี้ หลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนศูนย์
และตอนนี้ค่ะปันนั่งอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะตั้งแต่มานั่งอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็เรามองไปรอบๆข้างนี่จะเห็นนี่ตาลจริง ๆ เลยใช่ไหมคะท่าน
จริงฮะจริงฮะตาลตัดมาจากต้นตาลที่นี่เลยเพราะที่นี่
โอ้โหค่ะ
ต้นตาลเยอะมากฮะ
ค่ะ
มีตั้งสองหมื่นกว่าต้น นะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเยอะกว่านี้อีก
ค่ะ
เพราะว่าตำบลห้วยกรดอำเภอสรรบุรีเราเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนเขาได้ชื่อว่าดงตาลแล้วก็ดงเสือ
ค่ะ
นะเพราะว่าที่นี่ก็จะเป็นชุมชนใหญ่แล้วก็คนก็จะเป็นนักเลงนะเพราะว่ามีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดหลวงพ่อโมชื่อหลวงพ่อโม
ค่ะ อืม ค่ะ
วัดจันทนารามรุ่นเดียวกันนู่นหลวงพ่อเดิมวัดแอ ที่นครสวรรค์นะดังพอกันนะฮะเพราะนั้นเนี่ยที่นี่ก็สมัยก่อนเนี่ยต้นตาลมีเป็นแสนต้นนะตอนนี้ก็ลดน้อยลงนะใช่ครับ
ค่ะ อืมจะเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องเรียนถามท่านผู้ว่านะคะ ถึงจุดเริ่มต้นเลยของการเกิดศูนย์การเรียนรู้นะคะ แห่งนี้ขึ้นมา เพราะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้มารวมตัวกันนะคะ รวมถึงได้ผลผลิตออกมาที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับก็อันนี้เป็นต้องขอบคุณผู้นำชุมชนของตำบลห้วยกรดนะฮะของอำเภอสรรบุรีเราเพราะว่าท่านก็เล็งเห็นว่าตาลโตนดเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็เป็นเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งที่คู่บ้านคู่เมืองมาอยู่กับห้วยกรดเนี่ยมานานนานนมมากแล้วแล้วทุกวันนี้มันชักจะล่อยหลอลงเพราะว่าวิถีชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปชาวนาก็ทำนาใช้เครื่องจักรใช้อะไรเงี้ยนะก็ก็เลยเล็งเห็นว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นของดีมีคุณค่านะอันที่สองเนี่ยจะเป็นอาชีพที่ดั้งเดิมเป็นภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษถ่ายทอดไว้ให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สามก็ถ้าสืบทอดต่อเนี่ยถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็จะเป็นรายได้แล้วก็จะเป็นที่ที่ได้เรียนรู้ได้ให้คนมาท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็รวมตัวกันแล้วก็ก่อตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากพื้นฐานที่วิถีชีวิตของคนห้วยกรดเนี่ย
ค่ะ
ท่านปีนต้นตาลทำน้ำตาลโตนดทำอะไรอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ก็ก็มารวมให้เป็นองค์ความรู้เพื่อสะดวกกับคนที่จะมาศึกษาดูงานหรือว่าเด็กๆจะได้มาเรียนรู้แล้วก็
อืม
ถ้าใครชอบก็สามารถต่อยอดเป็นอาชีพต่อไปได้นะ
อืมถือว่าดีมากๆนะคะทำให้เกิดศูนย์การเรียนรู้นะคะ
ครับ
การทำตาลโตนดนะคะที่ตำบลห้วยกรดแห่งนี้นะคะ
ครับ
ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็
ครับ
นำผลผลิตที่มีอยู่นี่แหละมาต่อยอดนะคะ
ครับผม
เมื่อพูดถึงต้นตาลจริงๆเห็นที่นี่ที่ท่านบอกไปนะคะ เมื่อก่อนมีเยอะมากๆ ตอนนี้ก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ
ก็สองหมื่นต้นก็ถือว่าเยอะแล้วก็ในขณะเดียวกันผู้นำของที่นี่นะ
โอ้โฮค่ะ ค่ะ
ก็รวมตัวกันในการที่จะขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น อย่างของจังหวัดเองก็จะเพิ่มพื้นที่ปลูกต้นตาลตอนนี้ก็ขอให้ทาง
ค่ะ
ท่าน ที่อยู่ในนี้นะผู้นำชุมชนเราเนี่ยช่วยเก็บรวบรวมเม็ดตาลไว้ให้ เพื่อที่จะเพาะแล้วก็หน้าฝนก็จะปลูกเพิ่มขึ้นอีกสักหมื่นสองหมื่นต้นนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ เมื่อพูดถึงต้นตาลนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเริ่มสงสัยแล้วค่ะท่านว่า ถ้าเราอยากจะได้ตาลมาเนี่ย หรือว่าก่อนที่จะมาทำเป็นน้ำตาลเนี่ย
ครับ
ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย จริงๆมีในช่วงระยะเวลาไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ต้นตาลนี่อายุเป็นร้อยปีนะฮะแต่ว่าพอเริ่มปลูกงอกขึ้นมาเนี่ยต้องมีเวลาไม่ต่ำกว่าสิบปี
ค่ะ
นะต้นตาลถึงจะออกดอกออกจันทร์
ค่ะ
พอออกดอกออกจันทร์แล้วเนี่ยก็ สามารถสิบปีพอตาลอายุสิบปีถ้าออกดอกออกจันทร์เนี่ยก็สามารถทำตาลได้ เพราะว่าน้ำตาลโตนดที่เราจะได้มาเนี่ย
ค่ะ
ชาวสวนหรือเกษตรกรเนี่ยต้องปีนขึ้นมาบนยอดตาลนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปคัดเลือก จันตาลหรือว่าดอกจากตาลเนี่ยว่าไหนเหมาะสมตัวผู้ตัวเมียใช้ได้หมด
ค่ะ ค่ะ
นะเลือกแล้วก็ ใช้ มีดปาดตาลเขาเรียกมีดปาดตาลที่เหน็บเหน็บขึ้นไปนะฮะเขาก็จะปาดปาดแล้วก็มีกระบอกนะกระบอกนี่ก็เอาแฝน
ค่ะ แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ฮะแฝนรองแต่กระบอกเนี่ยหนึ่งเนี่ยต้องฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ภูมิปัญญาของคนที่นี่เขาฆ่าเชื้อถ้าดั้งเดิมทีเดียวเนี่ยไอ้เวลาเคี่ยวตาลเนี่ยเขาจะมีควันไฟ ก็จะเอากระบอกเนี่ยคว่ำเอาควันไฟลม
ค่ะ
อ่ามันก็ลมประมาณสักห้านาทีสิบนาที
เหมือนเป็นการฆ่าเชื้อให้สะอาดอย่างเงี้ยนะคะ
ฆ่าเชื้อแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยพอเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาไอ้กระบอกเนี่ยไปนั่นก็ก็ต้องใส่ไม้ เป็นไม้สมุนไพร
อืม ค่ะ
ตะเคียนนะหลายที่ก็ใช้แล้วแต่นะแต่ที่นี่ก็ใช้ตะเคียน
ค่ะ
รองก้นเพื่อไม่ให้มันบูดนะแล้วก็ไปแขวนไว้บน
อืมค่ะ
ยอดตาล
อย่างเมื่อกี้ที่ท่านผู้ว่าได้พูดถึงค่ะ ต้นตาลที่บอกว่ามีทั้งตัวผู้และตัวเมียจริงๆอยู่ในต้นเดียวกันหรือเปล่าคะท่าน
อ๋ออยู่คนละต้นฮะ
ค่ะ
ต้นตัวผู้ก็เขาก็สังเกตที่จันนะฮะที่ดอกมันอะต้นตัวผู้ต้นตัวเมียนี่อยู่คนละคนละคนละต้นกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดอกตัวผู้เนี่ย จันมันหรือดอกมันเนี่ยมันจะเป็นยาวๆกลมๆยาวๆส่วนถ้าเป็นต้นตัวเมียเนี่ยสังเกตที่ดอกดอกก็จะมีตุ่มๆตุ่มๆแบบลูกตาลนะนะ
ค่ะ อ๋อ มีความแตกต่างสามารถสังเกตได้
อ่า อ่าเป็นตุ่มๆๆนะฮะใช่
ค่ะ แล้วในเรื่องของไม้ที่ใช้นวดดอกตาลล่ะคะท่าน
ก็แตกต่างกันฮะเพราะว่าไอ้ต้นตัวเมียเนี่ยความที่ดอกมันมีตุ่มๆมันมันไม่เรียบไม่ยาวเนี่ยเขาก็ต้องซอกซอนเข้าไปก็จะใช้อ่าเขาเรียกว่าตะเกียบตัวเมียแต่ตะเกียบตัวเมียเนี่ยกลมๆนะเป็นไม้สองอันหนีบกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
กลมๆอ่าเพื่อจะสอดเข้าไปได้หลบตุ่มหลบอะไรแต่ว่า
อืม
ตะเกียบตัวผู้เนี่ย กับแบนแบนอย่างเงี้ยนะใหญ่หน่อยนะเพื่อนวดก็ใช้แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม มีความแตกต่างโดยเฉพาะชื่อก็แปลกด้วยนะคะ
ครับ ฮะฮะ
ไม้ที่ใช้นวดดอกตาลเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาเลยค่ะ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนที่นี่เขานะฮะของชาวชาวสวนตาลครับ
ค่ะ ไม้ที่ใช้นวดดอกตาลเรียกว่าตะเกียบนั่นเองนะคะ
ครับ ตะเกียบ
แล้วก็มีความแตกต่าง
เพราะมันเป็นคู่มันเป็นคู่ก็เลยเรียกตะเกียบนะแต่ก็เป็นตะเกียบตัวผู้ตัวเมียอีก
ค่ะ ก็น่าสนใจ ค่ะ ถือว่าเป็นสามารถแยกออกได้ว่าเราจะใช้ตะเกียบนี้กับแบบไหนกับต้นตัวผู้
อ่า
แล้วก็ใช้แบบไหนกับต้นตัวเมียนะคะก็คือถ้าเป็นตัวผู้ก็คือจะมีลักษณะแบนนะคะ
ครับครับ ครับครับ
แต่ถ้าเป็นตัวเมียก็จะมีลักษณะกลมนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อพูดถึงคนเกษตรกรชาวบ้านที่ขึ้นไปปีนต้นตาลล่ะคะท่าน
คือก็เขาก็ต้องเป็นแบบถ้าหนุ่มๆหน่อยแข็งแรงหน่อยนะก็ปีนป่ายได้เยอะต้นหน่อยนะแต่ถ้าเป็นคนมีอายุหน่อยก็จำนวนต้นก็ลดลงนะก็แล้วแต่นะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าจะพอกินนี่ก็ต้องปีนไม่ต่ำกว่ายี่สิบต้นนะนะเพราะว่าไม่งั้นได้น้ำตาลไม่พอนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เช้ามาปุ๊บเขาก็ปีนใช่ไหมปีนเสร็จเขาก็เอากระบอกเปล่าขึ้นไปด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเปลี่ยนกระบอกที่มีน้ำตาลอยู่แล้วเนี่ยก็เอาผูกเอวลงมา อันอันเปล่าก็เอาวางรองน้ำตาลต่อนะ
ค่ะ
ใช้มีดปาดรองน้ำตาลต่อ
แล้วอย่างนี้เกษตรกรที่ปีนขึ้นไปบนต้นตาลตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนแล้วคะท่าน
โอ้ตอนนี้เหลือน้อยนะก็เฉพาะหน้าปกติก็เหลือไม่เกินสี่สิบนะหน้าที่ชุกๆตาลชุกๆนะ
ค่ะ
ถ้าโดยทั่วไปก็ประมาณสักยี่สิบคนนะยี่สิบคน
ค่ะ เริ่มต้นเลยแต่แรกเลยดีกว่านะคะอุปกรณ์การทำน้ำตาล
ฮะ
จริงๆแล้วต้องใช้อะไรบ้างคะ
อ่า ก็จริงๆก็ นอกจากต้องมีต้นตาลมีดอกตาลมีกระบอกมีคนมีดปาดอะไรเรียบร้อยเนี่ยนะ
ค่ะ
คนเนี่ยก็ต้องเป็นคนส่วนสำคัญนะเขาก็จะต้องไปเก็บกระบอกมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เก็บกระบอกมาเสร็จก็ต้องมาที่กลับมาบ้านก็จะมีเตานะเตาเตาเตาทำตาลเนี่ยจะเป็นเตาโบราณ
อื
มีใช้เชื้อเพลิงได้สองลักษณะหนึ่งใช้แกลบอันนี้พัฒนาขึ้นถ้าดั้งเดิมที่เราใช้ฟืนใช้ฟืนส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะใช้ไอ้ไม้ไผ่นะเป็นฟืนไม้ไผ่แห้งหรือเศษไม้เศษอะไรเงี้ยนะทั้งสองอย่างก็เป็นเชื้อเพลิงดั้งเดิมแต่แกลบเนี่ยก็พัฒนาขึ้น
ม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีกระทะมี ตะแกรง
ค่ะ
กระชอน กระชอนนี่เรามีไว้เวลาเราไปเก็บมาเนี่ยเราก็ต้องเท
แล้วก็เทใส่กระชอนอีกทีหนึ่งค่ะ
เทใส่กระชอนกรองเศษวัสดุเศษ ไม้เศษอะไรที่เราใส่ไว้ใช่ไหม
อืม
ให้ให้สะอาดแล้วก็ลงไปในกระทะก็ก็จุดไฟเคี่ยวเฉยๆไม่มีอะไร
อืมค่ะ
เคี่ยวเพื่ออะไรไล่น้ำออกจากน้ำตาลโตนด จะหอมหวานอร่อยกลมกล่อมไม่หวานมากเพราะว่าเราเรายังมีน้ำปนอยู่เยอะน้ำที่ออกจากจันเนี่ยนะแต่ถ้าเคี่ยวต่อไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็จะกลายเป็นน้ำตาลปึกแบบเนี้ยนะน้ำตาลปึกแต่ที่แรกเขาจะเหลวๆนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เหลวๆแล้วก็เอามาเทใส่อ่าใส่อ่าถ้วยตะไลเนี่ยนะถ้วยดิน
อ๋ออันนี้เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะคะท่านคะ
อ่าฮะชิมได้ฮะลองชมดมได้
อันนี้เพราะว่าเพราะว่าจริงๆต้องบอกต้องเรียนคุณผู้ชมนะคะว่าน้ำตาลที่แท้เนี่ยจะต้องมีกลิ่นที่หอมนะคะ
มีกลิ่นหอมแล้วก็ไม่แข็ง
ค่ะ
จะบิได้
อันนี้จะดูออกเลยว่าเนื้อจะละเอียด
อ่าฮะ อ่าฮะฮะใช่ครับ
มากนะคะ
นะบิได้นะเดี๋ยวผมบิให้
โอ้โห ค่ะท่าน
นะฮะ อาจจะเค็มนิดนึงนะอันเนี้ย
ค่ะ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวโทษนะฮะ
แล้วปกติชาวบ้านนี่เขามารวมตัวกันทำนี่ต้องส่วนใหญ่เขาใช้เวลาเป็นกี่กี่ชั่วโมงคะท่านหรือแต่ละวัน
คือตอนนี้ก็แต่ละครอบครัว
ค่ะ
ทำทั้งวันเพราะว่าเขามีเวลาเก็บตาลเนี่ยสองรอบ
ค่ะ อื
นะรอบเช้าเนี่ยก็หกโมงเช้าก็เริ่มละ
ม
ก็เหลือน้อยไปทุกทีทุกทีแต่ว่าก็
ค่ะ
สบายใจได้เพราะว่าผู้นำชุมชนก็ช่วยกันตั้งศูนย์เรียนรู้แล้วก็พยายามให้การเรียนรู้กับลูกหลานเนี่ยให้ให้รักษาแล้วก็หวงแหนอาชีพทำตาลโตนดไว้ก็น่าจะเป็นหลักประกันได้ว่า
ค่ะ
เมืองสรรบุรีเราเนี่ย
ค่ะ
จะช่วยทำให้คนไทยได้มีโอกาสกินน้ำตาลสดกินตาลโตนดเนี่ย
ค่ะ
เป็น น้ำตาลที่มีคุณค่าทางอาหารสูงแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำลอดช่องทำขนมนี่อร่อยที่หนึ่งแหละ นะทำกับข้าวเนี่ยมันกลิ่นหอมไม่เหมือนน้ำตาลทรายไม่เหมือนอะไร
อืมค่ะ
แล้วไม่มีสารอะไรเจือปนเลยนะ สารกันบูดก็ไม่ได้ใส่ นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่ได้จากธรรมชาติแล้วเราก็นำมากลับมาทำแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
สามารถนอกจากขายได้เนี่ยก็นำมาใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะคะในการในเรื่องของประโยชน์ที่ใช้ในการประกอบอาหารทำขนมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ
ครับครับ ใช่ใช่ ครับ ครับครับ
ร่ำรวยทันใจ ปลอดภัยทุก คน
สนับสนุนรายการโดย ไส้กรอกตราบีลักกี้ หลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนศูนย์
นอกจากวิธีการทำน้ำตาลโตนดนะคะรวมถึงการเคี่ยวนะคะตาลโตนดจนได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ท่านผู้ว่าได้ให้ปันชิมไปเมื่อกี้นะคะ
ใช่ทั้งทั้งแบบเหลวและแบบแข็งอ่า
ค่ะ ค่ะ ยังมีผลผลิตนะคะที่ได้จากต้นตาลอีกหลายอย่างเลยใช่ไหมคะท่านผู้ว่า
ครับ คือต้นตาลนี่มีประโยชน์ตั้งแต่รากยันยอดเลย
ค่ะ
นะคืออ่าในเรื่องของลำต้นเรื่องของรากเนี่ยก็ไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์
อ้าวอย่างนี้ที่
นะฮะเช่นเนี่ยฮะอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้นี่ใบใบเนี่ยก้านก้านก้านใบมันเอามาทำโต๊ะทำของเครื่องใช้นะไม้มันก็เอาไปทำฝาบ้านทำพื้นบ้านได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเคยเห็นไอ้ชาวนาก็ใส่หมวกหรือใส่เหละไหมเขาเรียก
ค่ะ
เขาเรียกเหละเหละนะหมวกหมวกชาวนาเนี่ยก็เอามาจากใบตาล
จากใบตาลค่ะ
สารนะหรือว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นลูกอ่อน
อ๋ออันนี้นี่ต้องบอกคุณผู้ชมนี่ลูกจริงๆเลยนะคะ
เคยเคย อ่า อ่าลูกจริงๆลูกจริงๆฮะเนี่ยนะครับก็เขาว่ามาเฉาะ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 นี่เขาเฉาะไว้ละก็แกะออกมาเนี่ย ลูกอ่อนเนี่ย
โอ้โห
จาวตาลนะก็เรียกจาวตาล จาวตาลนี่ก็ ขายใส่ถุงไม่รู้ผมไปวางไว้ไหนแล้วไม่รู้ เนี่ย
<laughs> ค่ะ
เนี่ย อร่อยลองชิมนิดก็ได้ฮะ
โอ้โหอันนี้นี่คุณผู้ชมคะ
จืดแต่จะจืดนะ
ต้องบอกว่าสดๆเลยนะคะเก็บจากต้นนะคะท่านผู้ว่าคะ
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ นะ
อืม
จะชุ่มคอแล้วก็ แก้กระหายน้ำได้ดีนะ
อร่อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ถ้าถ้าให้มีรสชาติพิเศษเนี่ยเขาเอาไปเชื่อม
ก็ ค่ะ
เอาไปเอาไปเชื่อมเอาไป
อ๋ออันนี้ที่เราจะเห็นว่ามาทำทำเป็นขนมหวานด้วยใช่ไหมคะ
เขาจะอ่า ใส่ ใช่ใช่ ลูกตาลลอยแก้วไง
ค่ะ
เนี่ย
โอ้โหของโปรดเลยค่ะท่านค่ะ
เหรอเออเนี่ยดีแล้วไว้จะได้ขอให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ห้วยกด
ค่ะ
เออ
ก็แสดงว่าต้นตาลต้นหนึ่งเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างจากต้นตาลเนี่ยนำมาเป็นประโยชน์ให้กับเราได้หมดเลย
ครับ ครับ ครับใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะตาลต้นหนึ่งเนี่ยอายุยืนเป็นร้อยปี
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะช่วยให้ความร่มเย็น ช่วยให้ เป็นแหล่งอาหารแหล่งที่ทำมาหากินของคนเนี่ยได้เป็นร้อยปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ารุ่นน้องปันเนี่ยนะเริ่มปลูกไว้เนี่ย หลานน้องปันน้องปันก็ยังได้กินอยู่
โอ้โฮถ้าทุกคนแบบว่าร่วมมือร่วมใจกันปลูกแล้วก็อนุรักษ์ต้นตาลเอาไว้รวมถึงมาทำผลผลิตดีๆอย่างนี้ให้กับชุมชนแล้วก็สังคมนะคะก็จะเกิดประโยชน์รวมถึงวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เยาวชนตอนนี้นักเรียนหลายๆ
อ่า ใช่ ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นนักเรียนที่โรงเรียนไหนคะท่านอย่างที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้
ก็ตอนนี้ก็มีโรงเรียนห้วยกดมีโรงเรียนวัดใหม่บำเพ็ญบุญมีหลายโรงเรียนรอบๆเนี่ยนะเขาก็มาเรียนรู้กันรวมทั้งที่อื่นๆนะก็มาเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็พอมีหวังนะโดยเฉพาะยิ่งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้นำชุมชนในขณะนี้ของห้วยกดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยกันปลูกต้นตาลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยอมเสียสละมาช่วยสอนเด็กๆนะให้รู้จักการทำตาล เคี่ยวตาลรู้จักเก็บตาลรู้จักประโยชน์ของตาลเนี่ยก็ผมว่าน่าจะเป็นความหวังว่า ตาลโตนดจะไม่หายไปจากห้วยกรดชัยนาทนะครับ
อืมค่ะ
ก็ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องดีมากเพราะว่าในหลวงก็บอกเราแล้วว่าให้เราต้องพึ่งตนเองนะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยน้ำตาลเนี่ยก็เป็นอาหารที่ดีแล้วก็ในขณะเดียวกันไม่ต้องไปง้อไม่ต้องไปพึ่งเรื่องของกระบวนการที่จะต้องทำให้โลกร้อนนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไม่ต้องไปใช้ถ่านหินอะไรนะครับก็สามารถที่จะทำตาลโตนดทานกันได้
ค่ะท่านผู้ว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการครอบจักรวาลอยู่นะคะอาจจะสนใจอยากจะมาเรียนรู้ค่ะวิธีการทำน้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลรวมถึงอยากจะไปดูต้นตาลจริงๆเลยสามารถมาเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับโทรติดต่อมาตามเบอร์ที่ที่ขึ้นอยู่ในข้างล่างเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ได้เลยนะคะ
ครับแล้วก็โทรติดต่อมาเลยฮะแล้วเขายินดีฮะไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าพวกผู้นำที่นี่เขาจิตใจเสียสละ
ค่ะ
ก็เป็นคนดีช่วยเหลือสังคมนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องเกรงใจโทรได้เลยแล้วก็มากินนอนอยู่ในพื้นที่ได้เลยนะครับ
ค่ะ แน่นอนว่าตำบลห้วยกรดยินดีต้อนรับนะคะนอกจากต้นตาลที่เราเห็นนะคะว่าได้ผลิตภัณฑ์ออกมาให้เราได้รับประทานกันนอกจากนี้ที่ตำบลห้วยกรดแห่งนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะเป็นวัด
อ่า อ๋อ
ที่สำคัญมากๆค่ะ
ครับ ครับ ก็ใครมาห้วยกรดหรือมาสรรบุรีเนี่ยนะครับถ้ามาที่ห้วยกรดอย่างเดียวเนี่ยก็มีหลวงพ่อโมอยู่วัดจันทนารามเป็นพระเถระที่ศักดิ์สิทธิ์เกจิอาจารย์ชื่อดังก้องโลกเลยนะครับมีตะกรุดมี
ค่ะ ค่ะ
รูปภาพแล้วก็คนนิยมมาอธิษฐานขอ ขอพรอีกที่หนึ่งก็หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญ
ค่ะ
มียันพญาช้างฉัตรทันที่คนนับถือกันมากแล้วก็ที่สำคัญตอนเช้าๆที่ตลาด
ค่ะ
วัดหลวงพ่อโมเนี่ย จะมีรอบๆวัดเนี่ยนะจะเป็นตลาดวิถีชาวบ้านเลย
อืม
แบกกระดินขายกันบรรยากาศดีมากอยากให้มาแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ก็ดังนะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถมาศึกษาแล้วก็ที่สำคัญนะ วัฒนธรรมพื้นบ้านที่นี่ที่ยังเข้มแข็งอยู่คือลำมนา
ค่ะ
นะลำมนาเด็กๆเล่นโอ้เพราะมีโอกาสอยากให้มาเที่ยว
อืม ได้เลยค่ะถือว่าที่ตำบลห้วยกรดนะคะอำเภอสรรบุรีแห่งนี้จังหวัดชัยนาทนะคะ
อ่า ครับ
ครบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรม
อ่า
แล้วก็ยึดตามหลักแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะทำให้คนในชุมชนมีความสามัคคีค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ รวมถึงต่อยอดถึงลูกหลาน รวมถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่
ครับ ครับ
ให้ได้เรียนรู้วิธีการทำตาลโตนดให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทค่ะ ท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับอาทิตย์หน้าค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการครอบจักรวาลได้ใหม่นะคะ เพราะเรายังอยู่กันที่จังหวัดชัยนาทค่ะ และต้องรบกวนท่านผู้ว่านะคะนำปันไปพบกับโครงการแล้วก็กิจกรรมดีๆกันอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ปันและท่านผู้ว่าต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกับรายการครอบจักรวาลได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาทางช่อง ห้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ